มาพบกับ JRW Summoner War นะฮะ ตอนนี้ก็เหลือ เวลาตี arena อีกเอ่อสิบเก้า นาทีนะฮะ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันตัด arena นะครับ เดี๋ยวผมตอนเนี้ยผมอยู่ที่สองดาวทองนะครับ เรามาลุ้นดาวแดงกันนะครับ ว่าจะได้ไหมนะฮะ ก็เริ่มเลยนะครับ เข้าบ้านที่เข้าได้นะครับ เอ่อ หายากเว้ย อ่ะ มาบ้านนี้นะครับ พอไหว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมตีก่อน สามสิบ นาทีนะครับ รู้สึกว่าขึ้นไปไวเกินนะครับ วันนี้ก็เลยเหลือแค่ ยี่สิบ นาทีตีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอขึ้นไปไวเกินนะฮะ มัน มัน เอ้ย เชี่ย โอ้ย ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้ย ลบก่อน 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 โอ้ย เชี่ย ไม่ติด โอ้ย พอขึ้นไปไวเกินนะครับ มัน มันตกไวนะครับ เพราะว่าคนก็ล่อเป้ามาตีนะครับ ฆ่าอิลิเตสนี่ก่อน เออ โอเค เชี่ย ตัวปัญหายังอยู่ อีฟิตน้ำนะครับ ตัวปัญหา อ่ะ โอเค ตาย เออ ก็ถือว่าช้านะครับ บ้านนี้ เฮ้ย ชี้หน่อย เฮ้ย resistance มันเยอะจริงวะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวเรา โอ้ ตอนนี้อันดับตกมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูทีมที่ไม่มีทีมตัวเร่งนะครับ เข้าไป โอเค ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้คืออันดับตกมาเยอะเหลือเกินนะครับ อ๋อ พ่น โอเคครับ โอ้ย ไม่ตายเหรอวะ อ่ะ โอเค อ๋อ ลืมเปิดเสียงฮะ ขอดูทีมกันบ้านอย่างนะฮะ แตก เอ่อ ขอเป็น <coughs> พีทน้ำนะครับ แล้วก็ อี อ เฮ้ย ไม่ได้ ขอตัวเร่งหนึ่งตัว เอ้ย บอล โอเค อันนี้มาดูกัน อ่ะ ห้ามเข้าทีมที่มีตัวเร่งนะครับ หลักการของวันนี้ โอ้ สี่สิบสี่ แล้วฮะ เดี๋ยวอีก สิบหก นาทีนะครับ โหลดเร็วๆหน่อยดีวะ โหลดช้า เฮ้ย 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 แสดงว่าบ้านนี้ไวนะครับ โอเค ปิดนะ โอเคครับ ไปแล้วหนึ่งหลัง ห้ามตีแพ้นะครับ อันนี้ อ่า อันนี้พอได้ครับ ไม่มีตัวเร่งนะฮะ เฮ้ย เร็วไป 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 อย่าตาย โอเค เสียวเสียว โอ้ ผมลืมเอาอีกทีมหนึ่งมานะครับ ก็ทำไมเพื่อนๆถึงไม่เห็นว่าไอ้ Fairy King มัน มันชุบขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันสามารถคูลดาวน์โดยมังกรได้นะครับ ท่านั้นไม่เหมือนอีฟิตน้ำนะครับ โอเค เรารีแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปไม่ทันนะ โอ้ ทีมอย่างนี้นะครับ ทีมอย่างนี้นี่เสี่ยงที่ Oracle น้ำมัน มันรีเลือดมากนะครับ แบบมันใส่เนเมซิสนะฮะ เดี๋ยวนี้ Oracle น้ำเขาจะใส่เนเมซิสกัน อืม มาดูทรงแล้วใช่ครับวิว เดี๋ยวดูดิ อ๋อ นั่นไงใช่ครับ อีออน้ำ อ้าว เรารีคูลดาวได้ครับ ไม่เป็นไร โอเค ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ใจเย็น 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 เชี่ย ค่าแรกดีกว่าครับแรงกว่า อ่า เท่าไหร่ สี่หมื่นห้านะครับ ตอนนี้สี่สิบหกแล้วครับอยู่ที่พันหกรูเอ๊ะมีใครตีไหม ที่ยังมีคนตีก่อนวะ อ๋อยังไม่มีครับ ทีมอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยกลัวนะครับ อันนี้ไปก็ได้ เพราะว่าไม่มีตัวเร่งนะครับโอกาสที่ จะฆ่าได้ง่ายมาก ตอนนี้สี่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ อีกสิบสามนาทีนะครับ อ่าถือว่าเราน่าจะได้เปิดก่อนทั้งชุดนะครับรูปอันนี้ ปึ๊บ มาคอแตกไปก่อน อ่าเยี่ยมครับ ขอให้ติดทุกตัว ไม่ไม่ติด อ่า ค่า e อีนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เก็บพีน้ำไว้นะครับ ทำไมมังกรไม่ได้เทิร์นวะ งง เออ งงว่าทำไม ไอ ไออะไรอะ คิเมล่าน้ำได้เทิร์นก่อนนะจริงๆต้อง โอ้ยยากแล้วยากแล้ว เฮ้ยเสียเวลา เสียเวลา เชี่ยไม่ติด เออ no อืมโอเค ไม่สนใจเกาะแตกแล้ว โหเสียเวลาเสียเวลานานนะครับบ้านนี้ ตอนนี้มาที่พันห้านะฮะ ไหวปะวะเนี่ย บ้านนี้นะครับ ไม่มีตัวเร่งเหมือนเดิม ตอนนี้ยังตีไหวอยู่นะครับเพราะว่า มันยังเป็นดาวสองดาวทองอยู่ ลบไปนี่ก่อน โอเค อุ้ยเชี่ย ต้องฆ่าต้องรีบฆ่า โอเคครับ ผ่านไป พันสามแล้วฮะ นกแก้วอีออราเคิล อันนี้ อันนี้ได้ครับได้ ออราเคิลผมว่าไม่น่าจะไวกว่าไอโพล่าน้ำผมไอโพล่าลมผม ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดนี่หัวร้อนเลยฮะ โอเค เฮ้ยทำไมไม่ค่อยไม่ค่อยขี่เลยวะอย่าสตันไอ้เหี้ย แม่งสตันถูกตัวด้วย แม่งสตันหน่อยเออ เราต้องรีบฆ่าไอ้นี่ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะไม่มีตัวฆ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยวืดป่าวะ เชี่ย เสียเวลา ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเกาะแตกทีดิเออพ่น แม่งกด โหห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ เฮีย What the fuck วะ What the fuck วะ ตายแล้วเหรอมึง ไม่ตายด้วย ไอ้เหี้ยเหนียวเหนียวจังวะโคตรเหนียวอะ แม่งโคตรเหนียวอะ อ่ะตายไป โอเคคราวนี้จะทำยังไงกับพิษน้ำเนี่ย เอาให้มังกรคีนะครับอ้าวโอเคคีครับ แม่งเหมือนสั่งได้ไอ้เชี่ยไม่ตาย เออ โหเกือบไม่รอดนะครับเกือบลื่นเกือบหัวร้อนนะครับ โหแม่ง what the fuck วะ โหพันสองมีคนมาตีวะไม่ตีครับยังฮะ โอเคครับ โอเคโหหมด หมดไปเจ็ดดาบแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังทันครับยังยังทันนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่พันสองเหรอวะ ตอนนี้ผมลุ้นดาวแดงนะครับ แต่คือยังไม่ขึ้นไปถึงสามดาวทองเลยนะฮะ ก็ น่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย อ๋อ นึกว่ากลางโล่ไม่ติดเลย เฮ้ย ทำไมมันไม่ขี้เลยวะ ถ้าคีย์แล้ว แอนิเมชันมันจะต่างนะฮะ มันจะซูมไปใกล้ๆ monster นะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ค่านี้เลย เสียเวลาเลย เฮ้ย ไม่ขี้ เฮียขี้เจ็ดสิบกว่า ขี้เจ็ดสิบกว่าไม่ขี้เหรอวะ เจ็ดสิบแปดมั้ง What the fuck วะ ห้าสิบสี่แล้วฮะ แม่งไม่ทันแน่เลยอะ คือแม่ง เดี๋ยวนี้แม่ง ตีแต่ละตัวนี่หนาๆทั้งนั้นอ่ะ เอ้า ไม่ใช้ท่าสองวะ เออ ห้าสิบสี่แล้วเนี่ย หกนาทีนะครับ นี้ นี้พอได้ ไปเลย แม่ง เวลาก็ล่อยหล่อลงนะครับ บ้านก็จะหนาขึ้นนะครับ โอ้ย what the fuck วะ ห้าสิบห้าแล้วนะครับ เฮ้ย อ๋อ มันคิแต่มันไม่ได้แบบโชว์แอนิเมชันอย่างนี้ โอเค อีพัดตายไป อืม เนี่ย ไม่คิฮะ <laughs> ไม่คิ เฮ้ย มีคนมาตีวะ ตีเหรอวะ พันหนึ่ง โอ้ บ้านนี้ วานาวนี้ไปไกลๆเลย ไม่ชัวร์นะบ้านเมื่อกี้ เอาวะ อีบอลน้ำ อย่าเร่ง อย่าเร่งนะ ลบอะไรก็ได้ อย่าลบโคล่าลงในบอลน้ำ โอเค เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัสเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โห มากระดวงจริงๆครับตอนนี้ อะไรเนี่ย โอเค โอเค <laughs> my turn ตาฉันบ้างอ่ะเฮ้ยห้าสิบหกแล้ว เฮียยังไม่ขึ้นในสามทองเลย เอาเฮ้ย เฮ้ย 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 เปลี่ยนกันบ้านก่อนนะฮะ เปลี่ยนกันบ้านก่อน ฟิต ฟิต อน้ำ อะไรวะเนี่ย ห้าสิบเจ็ดเฮียทันปะวะ อืม สงสัยจะลุ้นสามทองนะฮะ ตานี้ แม่งขึ้นไม่ทันนะครับ บ้านมันหนาขึ้นเรื่อยๆ ตียาก อืมเกือบกดพลาดนะ ลบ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 โอเค เฮียอะไรวะเนี่ย ติดตัวเดียว ชิ resistance no fuck fuck you โอ้ยบอลน้ำ แม่งอย่าพลาดตอนนี้นะ พลาดตอนนี้นี่บรรลัยเลยนะ เฮ้ย ตายเฮียมังกร ไม่เป็นไรครับ ฆ่ามัน ฆ่ามัน บอลน้ำลดเกรดไป เฮ้ย ไม่ โอ้ยกดผิด กดผิด อืม โอเคครับ แม่ง มีใครมาลื่นให้กูหน่อยดีวะ บ้านนี้ต้องเจออย่างนี้ครับ ไม่ไม่กลัวเลยแหละ ห้าสิบเก้าแล้วฮะ บ้านนี้อาจจะเป็นบ้านสุดท้ายนะครับ มาดูว่าจะได้ดาวทองไหมเนี่ย อ้าย เครียดนะครับ โอ้ชุบอีก มันนานจังวะ What the fuck วะ ฟินิกแม่งก็กว่าจะได้ turn โอ้โห ไม่ตาย เฮียเสียเวลาสัตว์ เนี่ยฮะ เป็นไงฮะ คือ แม่งต้องด่าตัวเองเลยอะ มึงเอาบ้านอะไรมาเนี่ย เสียสามทุ่มแล้วฮะ คือแม่งสองทองครับ คือถ้าไม่มีคนมาลื่นนี่ผมสองทองนะ เฮีย คือแม่งมาเสียเวลาเนี่ย แล้วตาสุดท้ายแม่งก็ไม่นับไง เชี่ยนี่ไง สัตว์เอ้ย เย็ด เออ แค่มีคนมาตีเนี่ยมาลุ้นกันว่าแม่งจะลื่นเปล่า โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้สำหรับ Arena Rush Hour นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ผมแม่งหัวร้อนมากอะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ